ให้สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้จุ๊บแจงจะพาทุกคนมาชมทะเลทรายนะคะ ที่ตั้งอยู่ตโตรินะคะตโตริอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะทุกคน เป็นทะเลทรายที่มีความสูงถึง 50 เมตรเลยนะคะ และยาวถึง 2 กิโลเมตรเลยค่ะทุกคน จุดเด่นของที่นี่นะคะ จะเป็นทะเลทรายที่สูงและกว้างมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเดินนะคะ ก็จะเหนื่อยหน่อยละค่ะทุกคน เพราะมันไกลและช่วงเดือนมิถุนาที่จุ๊บแจงไปนะคะ อากาศก็ร้อนด้วยค่ะ แนะนำว่าให้พกน้ำไปด้วยนะคะ แล้วเราเดินนะคะทรายก็เข้าเท้า เข้าไปอยู่ในรองเท้าเต็มเลยค่ะทุกคน ตอนนี้จุ๊บแจงเดินมาถึงยอดแล้วนะคะ แต่ไม่ได้เดินลงไปข้างล่างทะเลนะคะ แค่ขึ้นมาถึงยอดค่ะ แล้วก็เหนื่อย แล้วก็เหงื่อก็ไหลเยอะมากแล้วนะคะทุกคน คือขึ้นมาถึงวิวตรงนี้คือสวยมากเลยค่ะทุกคน มองแบบเห็นวิวทะเลแบบน้ำเป็นสีฟ้า ถ้ามองลงไปข้างล่างด้วยตาเปล่าตรงนั้นจะสูงมากเลยนะคะทุกคน เนินตรงนั้นจะเป็นเนินข้างล่างนะคะ เป็นข้างล่างที่แบบชายหาดค่ะ แต่จุ๊บแจงถ่ายแล้วมันจะเหมือนกับว่าจะแบบไม่ได้สูง แต่จริงๆแล้วคือสูงมากค่ะ และนี่ก็เป็นเนินทะเลทรายที่มีความกว้างมากนะคะ แล้วดูสิ ไม่สูงได้ไงคะทุกคน ถ้าถ่ายลงไปคือคนก็จะดูตัวเล็กเลยอะค่ะ ถ้าใครไม่อยากเดินเขาจะมีบริการนะคะ ให้ขี่อูฐก็ได้นะคะ เขาจะมีอูฐให้เราขี่นะคะ ก็คือเราก็ต้องจ่ายเงิน แต่จุ๊บแจงเลือกการเดินมานะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับค่ะ คือเหนื่อยมากๆ แล้วก็ร้อนมากค่ะในเดือนมิถุนา แต่ถ้าเกิดว่ามาในช่วงที่มีหิมะตก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนหิมะหมดเลยนะคะ